แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตจากครม.ล่าสุดเคาะขยายเวลาเยียวยาประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มกลุ่มตกหล่นนะคะ ข่าวดีมติที่ประชุมครม.ล่าสุด เห็นชอบให้ขยายระยะเวลาโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตน ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ พื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มไปสิ้นสุดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แถลงมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ยี่สิบแปด ธันวาคม อนุมัติขยายระยะเวลาดำเนินโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตน ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ สิบสาม จังหวัด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม หรือกลุ่มจังหวัดที่ได้รับการเยียวยาเพิ่ม หนึ่ง เดือนในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจากเดิมที่สิ้นสุดในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นสิ้นสุดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทั้งนี้เนื่องจากสำนักงานประกันสังคมซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ได้รายงานว่าจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการเบิกจ่าย เบิกจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาตามโครงการ ซึ่งในการนี้ครม.ให้สำนักงานประกันสังคมเร่งดำเนินการพิจารณาความเหมาะสมของการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวตามขั้นตอนโดยเร็ว เพื่อให้ความช่วยเหลือของภาครัฐถึงกลุ่มเป้าหมายเร็วที่สุดนะคะ นางสาวไตรสุรีกล่าวว่าสำนักงานประกันสังคมรายงานความคืบหน้าโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ณ วันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยา ให้กับผู้ประกันตนและให้กับนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้ว สอง รอบ รวมเป็นเงิน สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง ล้านบาท และจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่ายังมีกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาตามโครงการ ประกอบด้วยนายจ้าง ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แห่ง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสอง คนนะคะ ซึ่งก็ประกอบด้วยกลุ่มที่อยู่ระหว่างการจ่ายเงินเยียวยา อยู่ระหว่างการทบทวนสิทธิ์ และอยู่ระหว่างการตรวจสอบนิติสัมพันธ์และยืนยันข้อมูล อยู่ระหว่างเปลี่ยนแปลงรหัสประเภทกิจการ กรณีโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ เนื่องจากบัญชีเงินฝาก ปิดหรือไม่ได้ผูกกับพร้อมเพย์นะคะ และมีวงเงินคงเหลือโครงการทั้งระยะที่หนึ่งและระยะที่สองรวม หนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบสี่จุดสองสี่ ล้านบาทนะคะ ส่วนโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมได้แจกเงินเยียวยาแล้ว เจ็ดหมื่นสองพันสิบห้าจุดสามสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ของวงเงินตามโครงการ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะคะ ซึ่งขณะนี้เหลือผู้ประกันตนที่ยื่นอุทธรณ์หรือทบทวนสิทธิ์ แยกเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า จำนวน สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คน ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกร้อยห้าสิบเก้า คนนะคะ ย้ำเตือนนะคะ สำหรับพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจะประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยานะคะ อัปเดตล่าสุดข่าวดีครม.เคาะขยายเยียวยาประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มกลุ่มตกหล่นนะคะ